สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์จะพามาทำแกงส้มนะคะ แกงส้มหน่อไม้ดองนะ นี่คือหน่อไม้ดองที่เราดองเอง นี่ก็เป็นเนื้อปลานะคะ วันนี้เราแกงเป็นปลาสดนะคะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ เราใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ พริกแกงของเราก็ตำเองง่ายๆนะคะ ก็มีแค่หอมแดง แล้วก็พริก แล้วก็กระชาย แล้วก็กะปินะคะ น้ำยังเดือดอยู่ สิ่งแรกที่เราจะใส่ลงไปก็คือ เนื้อปลานะคะ โอ้ย ใส่เนื้อปลาลงไป เดี๋ยวเราจะตามด้วยหน่อไม้ดองเลยนะคะ รอสักครู่ให้น้ำเดือดอีกที นี่เราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปได้เลยนะคะ อ๋อ จะล้นหม้อไหมเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้ ต้องแบ่ง ต้องแบ่งค่ะ หน่อไม้เราก็ดองเองนะคะ ใช้ถ้วยเทเลยไม่ได้ ต้องขออนุญาตใช้มือนะ เราทำทานเองนะ อย่าดราม่านะคะ ใช้มือไม่ได้ใส่ถุงมือ ทำทานเองในครอบครัว ทีนี้เราก็ปล่อยเลยค่ะ ปล่อย รอเดือดแล้วก็ปรุงรสนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนระหว่างรอเดือดอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วเราจะมาชิมดูก่อนว่ารสชาติอ่ะโอเคไหม เพราะว่าหน่อไม้เป็นหน่อไม้ดองเนาะ รสชาติของหน่อไม้ดองก็จะค่อยๆออกมา ซึ่งการแกงหน่อไม้ดองจะไม่ค่อยได้ปรุงอะไรมากมายเลยนะคะ หน่อไม้เราก็ดองเองนะ หน่อไม้ดองเองนี่เราก็จะปลอดภัยเนาะ การดองก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่แช่น้ำเกลือ แช่น้ำทิ้งไว้สักหนึ่งคืน แล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลย แล้วหน่อไม้ของเราก็จะออกมาขาวสวยน่าทานอย่างนี้แหละค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆเลยค่ะ แกงหน่อไม้หรือว่าแกงส้มต่างๆเนี่ย ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แกะเวลาแกงส้มสังเกตดูจะจะกลิ่นจะหอมเหมือนกับ ทำน้ำยาเนาะ เพราะว่าเราใส่กระชาย พอเราใส่กระชายไปเยอะเนี่ยกลิ่นก็จะหอม เราเบาไฟลงนะคะ เพราะว่า เราจะให้เขาค่อยๆเดือดไปนะคะ ถ้าเกิดเราเร่งมากน้ำจะล้นหม้อ แกงส้มนะกินกับปลาเค็มทอดนะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทอดปลาเค็มอีกหนึ่งอย่างเนาะ ปลาเค็มแดดเดียวของเรา กินกับแกงส้ม พอเราเร่งเร่งแก๊สก็จะเดือดแรงเนาะ เราต้องเบาลงอีก เดือดแรงไปก็ไม่ดี จะทำให้เนื้อปลาเละจนเกินไปเนาะ เครื่องปรุงก็ยังไม่ทันเข้าเนื้อ อร่อยนะคะ ใครชอบบ้างคะเมนูนี้ แกงส้มหน่อไม้ดอง สาวเมืองสิงห์นี่ชอบมากเลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นแกงใต้นะ แกงเหลืองเนาะ ยิ่งจะอร่อยเนาะ แต่เราไม่มีพริกแกงใต้เนาะ เรื่องของเรื่องคือไม่มีขมิ้น ถ้ามีขมิ้นเราก็จะตำพริกแกงเหลืองได้เนาะ ขมิ้นที่เราปลูกไว้ก็ เพิ่งจะเริ่มแตกออกนะ เดี๋ยวรอให้เรามีขมิ้นเราจะต้องตำพริกแกงทิ้งไว้ใส่ช่องฟิตไว้ เวลาเราอยากกินแกงเหลืองเราก็จะได้ แกงได้เลยเนาะ วันนี้ก็กินแกงไทยๆไปก่อนนะคะ แกงก็ ถ้าถ้าเป็นคนโบราณแกงชอบใส่ปลาร้า แต่ถ้าสาวเมืองสิงห์แกงนะใส่แค่กะปิก็พอนะคะ ใส่แค่กะปิก็อร่อยแล้วนะคะ แต่ถ้าคน สมัยก่อนแกงหรือยายแกงเนี้ย เขาจะใส่ ปลาร้าโขลกลงไปในพริกแกงด้วย กลิ่นและก็รสชาติมันก็จะแตกต่างจากการที่เราใส่กะปินะคะ ซึ่งบางคนไม่ชอบกินปลาร้าก็ต้องใส่เป็นกะปิแทน วันนี้สาวสิงห์ทำก็เป็นใส่กะปิ เพราะว่าหลานทานด้วยเนาะ หลานกินด้วย หลานน้อย ชอบกินแกงส้ม กินแกง น้ำแกงส้มเนี่ยถ้าราดลงไปกับข้าวร้อนๆนะ เขาชอบมากเลยค่ะ ก็เลยต้องแกงเผื่อที่หลานจะแกงจะกินได้เนาะ แซ่บนัวครัวเมืองสิงห์ค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวแวะทานข้าวบ้านสาวเมืองสิงห์ได้นะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆมาสาวเมืองสิงห์จะเอาไปเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยค่ะ ใครชอบ ทานพุงปลา พุงปลาไข่ปลานะ เห็นน้ำใสๆนี่รสชาติอร่อยมากเลยนะคะทุกท่าน แกงส้มหน่อไม้ดองปลาสดนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าบ้าน ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ น้อมรับคำติชมทุก คำนะคะ ทุกคอมเมนต์ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย